ตามมาอีกแล้ว ตามมาอีกแล้ว ไปไป ไปลูกไป ไปลูกไป ไป ไหน เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนมาดูดิ ไป อยากจะให้ไปเฝ้าหลุม ไปไปไป มาตามอีกแล้ว ให้เฝ้าไว้ มาตามอีกแล้ว ยังไม่คลอด กระสับกระส่าย 4-5 รอบแล้ว อยากให้อยู่กับเขา เขาอยากให้อยู่กับเขา เอาขวดออกมาก่อนลูก เจ้าเอาขวดออกมาก่อนดิลูก เนี่ยเขาอยากให้อยู่กับเขา